ห้ากันแล้วนะครับผมโอ้มือครับรออะไรครับโอ้โหวันนี้
คลิปอะไรไม่รู้
ของเอฟซีเลยครับพารา
คลิปที่มีอะไรก็ไม่รู้ทัวร์ อี พี หนึ่ง คลิปมีอะไรกันนะ
ใครชอบอย่าลืมกดซับกดไลค์แล้วไปดูกันเลยครับผมว่าเอาล่ะช่วยกัน
นะคะ
หนูเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ผู้ดีนะครับพิการนะ เฮ้ย
การต่อสู้ในตำนานนะ โอ้ไม่ล่ะรัตตุยเป็นอาหารแล้วยังสู้กันอีกเหรอผมบอกได้เลยว่าใครที่ได้ซุปถ้วยนี้ไปน่าจะหมดหลวงน่าดูครับเฮ้ยดีวันนี้ I'm so sorry
ดูเปิดไฟ ว่าได้ยังไง
ของเส้นไหว้ด้วยนะ
เออเห็นชัดไหม ก็ดีที่ พิการนะตอนนี้อย่างคนพิการมาเพราะว่า
อร่อยเลย
แคปมันหดง่าย นะ
ไม่มีตังค์เลยครับเขาก็ เส้นไหว้พวกนี้แม้ว่าเราจะเอาไปไหว้แล้วนะครับ
คลิปอะไรไม่รู้นะ
เอาไปนะ
คลิปอะไรไม่รู้ มาทัวร์มั้ง ไม่รู้คลิปอะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ถ้าคุณไม่มีตังค์แล้วคุณอดใจไม่ไหวก็กินไปเลยครับผมกิน
นี่
ไม่ได้
ไอ้บูสูตร ตั้งชื่อเดเดเสาเดเสา ไดโนเสาร์ตัวนี้มันชื่อว่าไอ้บูสูตรซึ่งตั้งชื่อมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เก็บเป็นได้พวกเวลาเป็นไงล่ะคุณไม่รู้แล้วว่าไอ้เด็กสองตัวนี้เป็นยังไงอ่ะ วันปีวันปีอะไร อะไรนะวันปีใช่ไหม คนอื่นเขานั่งดูหมดแต่พระรูปนี้เขานอนดูเลยทีเดียวอะโอ้โหวีพีของจริงนี่หว่า
หลังจากที่เราจะจบคลิปกันเราต้อง
เอาแล้ว ของดี
เดี๋ยวเงาหนึ่งนะเงาหนึ่ง เงาหนึ่งแล้วมัน เขาเก็บก่อน